ได้สมรสถกับชายญี่ปุ่นชื่ออ่านยากจังเลยได้เปิดร้านอาหารชื่อว่าบ้านคุนตาที่จังหวัดโตเกียวประเทศญี่ปุ่นตอนนี้ลูกจำความได้ว่าพอลูกจำความได้พ่อกับแม่เนี่ยทะเลาะก,กันทุกวัน oh. เออจำแม่นจัง oh. ทั้งคู่ดื่มเหล้าสู่บุรีแม่จะจับปลามาทำอาหารกอนอืุจะจับตะกแตนขูดไส้เดือนเพื่อนำมาตกปลาแล้วก็ทำทำนบสองฝั่งเพื่อกันไม่ให้ปลาออกและก็วิดน้ำไม่แห้งเพื่อจับปลาแม่ชอบทำปลาสดทำประกอบอาหารเพราะว่นเนื้อปลาจะหวานบางทีแม่ก็เอาปูนา โยนก็ไปในกองไฟเลยเวลานึ่งปลาเอาฝาปิดได้ยินเสียงดิ้นอยู่ในหมอ้อคลุกคลักแต่เป็นปลาไหลก็จะเอาเชือกผูกปลาไหลกับเงือกไว้ปลาไหลดิ้นบิดตัวจนตัวงอแล้วก็มัดเอาไว้กับต้นคอยเอาใบคอยลูดเมือกปลาไหลออกแล้วก็สับเปนน็นนั่นทอน ลูดทั้งๆท,ที่ยังเป็นๆอยู่เพื่อเอามาทําผัดเผ็ดบ้างเราจะนั้นแม่ก็เลี้ยงเป็ดไปใต้ถุนบ้านแล้วก็ไปจับห้อยคมาให้เป็ดกินอเวลาสาจีหรือตรุจีนแม่ก็จะไผ่พ่อเชือดคอเป็ดไก่อออ <laughs> พอ,อ,อ, <laughs> พ,อพ่อจะถอนขนเป็ดที่คอ <laughs> เป็ดมันก็ทําตาปริบปริบ พ่อก็เลยต้องปล่อยเป็ดตปโดยไม่เคยเชียรเองเลยแม่แม่เองก็ไม่กล้าแต่ก็ยังไม่เลิกความพยายามย้เป็ดให้คนอื่นค่าแทนตัวทำแบบนี้เป็นประจำจนกระทั่งพ่อตายแม่ก็เป็นแม่ครวัวต่อไปได้ไม่นานเพราะแพ้ปูนเนื่องจากปูนทำให้ขาบวมแล้วต้องกลับมาค้าขายที่บ้าน แม่กับสาม,มีคนแรกมีลูกชายด้วยกันสี่คนพอสาม,มีคนแรกกลับไปเมืองจีนพร้อมกับลูกชายสองคนคือลูกชายสองคนไปเมืองจีนอีกหนึ่งคนให้ญาติเลี้ยงแล้วอยู่กับแม่เพียงหนึ่งคนแม่จึงไม่ได้เจอลูกชายสามคนแรกอีกเลยแม่เคยบอกว่าอาจจะเป็นกรรมตอนเด็กๆชอบปีนต้นไม้ไปเอาลูกนกในรังของมันจึงถูกพากลูกไปมีบ้างไหม ใครสนๆอย่างนี้มึงกักบสามีคนที่สองคือพ่อของลูกเองแม่มีลูกสามคนเป็นชายหนึ่งคนหญิงสองคนเมื่อมีลูกชายคนโตอายุได้เก้าวันก็มีเหตุยกลูกให้เขาไปอีกแม่เลิกดื่มเหล้าสูบบุหรี่ตอนที่ลูกอายุประมาณสิบหกสิบเจ็ดปีเมื่อยุประมาณห้าสิบปีแม่ก็ป่วยหนัก ละใกล้จะหมดเลือดได้แต่นอนสมทำอะไรก็ไม่ได้รับประทานอะไรก็ไม่ได้แม่บ่นวันแน่นเจ็บหน้าท้องทำอะไรไม่ได้เป็นเวลาสองอาทิตย์กว่าต่อมาแม่กับประสบอุบัติเหตุตอนแม่ทำต้มแกงพลาดตกลงไปนั่งอยู่ในหม้อแกงที่กำลังเดือดอยู่นานอืมกว่าจะลุกได้กระบมไปหมด ต้องทรมานเป็นเดือนๆกว่าจะหายเนื่องจากเป็นเบาหวานด้วยจึงหายช้าจากนั้นแม่กับประสบบัติเหตุอีกคือหน้าแข้งไปกระแทกกับประตูรถสองแถวเป็นแผลเล็กๆแต่ก็เพราะแม่เป็นเบาหวานแผลจึงกลายเป็นหนองปวดจนเดินไม่ได้ต้องเข้าโรงพยาบาลถูกคว้านเนื้อออกจากแผลเล็กก็กลายเป็นแผลกว้าง แม่มักจะไปหาพวกเจ้าเข้าทรงบางทีก็ไปขอหวยบางทีก็ไปทำของเล่นของใส่ลูกสะพ้ยเ <c oughs> พราะแม่ไม่ชอบลูกสะพ้ยเอามาดมา<อ>ก่อนเสียชีวิตแม่ทรมานเกือบหนึ่งเดือนเพราะวันโรคเบาหวานแต่ก็มีพี่สะพ้ยที่คอยดูแลพี่สะพ้ยบอกว่าแม่บบนมาเจ็บคอถึงท้อง ร้อนไปทั่วเหมือนโดนไฟเผาทั้งวันทั้งคืนอาบน้ำวันละเจ็ดแปดครั้งอาหารก็ทานไม่ค่อยจะได้ทานได้แต่อาหารขาวๆเวลาจะปวดจนทนไม่ได้แม่จะทุบทีหน้าอกตัวเองดึงผมตัวเองตอนหลังผมร่วงมากท้องก็อืดขึ้นป่องก่อนเสียชีวิตแม่ได้ขอโหสิกรรมพี่สะพยวันที่เสียชีวิตอาการหนักมากภาษาวะเป็นเมือกเหม็นขาวมาก หายใจไม่ออกแน่นอ,อกอึดอัดอยู่นานคุณแม่ของพี่สะพ้ายซึ่งเป็นแม่ชีก็มาดูแลแล้วก็ได้เอาสร้อยคอหลวงปู่เหรียญหลวงปู่วัดปากน้ำมาสวมคอบอกให้แม่ไปดีเถิดอย่ากังวลอะไรเลยแม่นอนอยู่บนตักของพี่ชายซึ่งบอกให้แม่นึกถึงบุญได้ไปนั่งสมาธิทุกทุกวันแล้วบอกแม่ไม่ต้องเป็นห่วงแม่เงียบแล้วก็หมดลมไปสับสนไม่ใช่อ่านอย่างนี้ ตั้งแต่แม่เกิดมามีความลำบากตลอดชีวิตหลังจากแม่เสีย,สยชีวิตลูกตั้งใจสร้างพระประธานถวายหลวงปู่วัดปากน้ำให้แม่หนึ่งองค์เพื่อเอาไว้ประดิสถานที่วัดปากน้าแต่วัดปากน้าไม่มีที่ประดิสถานจึงทาพิธีถวายแล้วก็นำองค์พระประธานไปประดิสถานที่วัดแถวประจินบุรีรแถบชายแดนจึงได้มีโอกาสทอดผ้าป่าที่วัดนั้นด้วย ในขณะที่ไปทอดประป่ามีการดื่มสุราสังสรรค์มีอาการเมาอยู่ที่วัดลูกเจอเพื่อน้าจึงจุดธูปสาวานว่าตอนนั้นเมาแล้วนะจะช่วยสนับสนุนให้วัดนี้จะเดินกว่าเดิมแต่หลังจากนั้นลูกก็ไม่ได้มีโอกาสกลับไปที่วัดนั้นอีกเลยเออหลังจากแม่ตายไปแล้วกระดินลนเลี้ยงที่มาที่ญี่ปุ่นแล้วก็ได้แต่งงานกับสามีชาวญี่ปุ่น ได้เปิดร้านอาหารไทยเมื่อปี2539มีลูกค้าคนหนึ่งมาโอนเงินเพื่อสร้างองค์พระธรรมกายไปจำตัวสององค์ลูกจะมีความสนใจเดือนตุลาคมปี2539ห้าลานชายของลูกดเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุลูกกลับไปร่วมงานศพหลานชายเจตงานศพก็ได้บอกกับพี่ชายว่ามีวัดชื่อวัดพระธรรมกายอยู่แถวจังหวัดปทุมธานีมีการสร้างพระปฏิสถาน จึงวที่วัดได้สร้างองค์พระให้คุณพ่อคุณแม่และหลานในวันนั้นเป็นวันตอกเสาเข็มตอนสุดท้ายมาหารธรรมกรายเจดีที่2 6กันยายน2539จากนั้นจะได้ลูกก็กลับไปญี่ปุ่นเพื่อค้าขายต่อจะได้รู้จักกระสุนปฏิบัติธรรมโตเกียวจะได้นิมนต์พระมาทำบุญที่ร้านไปร่วมกิจกรรมทอดกระถินผ้าป่าต่างๆสร้างองค์พระธรรมกรายไปจำตัว ให้คุณพ่อคุณแม่และญาติชักชวนลูกค้าให้สร้างองค์พระด้วยจะได้รับหนังสือเดิมไปสู่ความสุขได้อ่านเรื่องคุณยายตามหาพ่อทำให้กลัวบาปเพราะลูกก็าขายเหล้าด้วยแล้วก็ดื่มเองมา20กว่าปีแล้ว oh. เวลาที่ลูกกลับมาเมืองไทยก็ได้ชวนพี่ชายเลิกดื่มเหล้าหันหน้าเข้าหาวัดสั่งสมบุญบุญที่ลูกได้ทำมาอุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่คือ สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวและบอ่อบุญประมาณห้าสิบองค์สร้างสาวขามมหาธรรมกายเจดีองค์พระแกนกลางทั้งทําเองและบอ่อบุญประมาณสามสิบองค์บุญกระถินวิหารหลวงปู่กระถินพระราช2สองห้าสี่ห้าบุญวิหารขุนยายและสร้างบุญทุกๆบุญที่วัดและที่ศูนย์ตัวเกี่ยวไม่เคยขาดเลยปัจจุบันลูกได้เข้ามาสร้างบารมีในศูนย์ตัวเกี่ยวโดยมีนาที่เป็นแม่ครัวหลัก ของที่สูญตัวเกี่ยวทุกวันลูกมีความตั้งใจจะสร้างบารมีติดตามประเดชพระคุณหลวงพ่อคุณยายประเดชพรวคุณหลวงปู่ให้จนกว่าจะสุดชีวิต้าลกมีบุญพอจนถึงวันนั้นต่อจากนั้นไปก็เป็นคำถามคุณแม่ของลูกมีเลุบุพกรรมอย่างไรชาตินี้คุณแม่จึงลำบากและต้องทำปานาาฏบาตมากเหลือเกินคุณแม่ละโลกแล้วไปไหนคะแล้วทำอย่างไรลูกจะสามารถช่วยคุณแม่อยู่ในภพภูมิ ที่มีความสุขยิ่งขึ้นได้เจ้าคะ่ะทำไมคุณแม่ไม่ชอบหน้าผีสะพ้ายในตอนแรกแต่ว่าช่วงคุณแม่ป่วยก็ได้ผีสะพ้ายคนนี้แหละที่คอยดูแลก่อนจะละโลกคุณแม่ก็กล่าวคำขอขอมาพีสะพ้ายจะมีผลหรือไม่คะทำไมลูกที่เกิดกับสามีคนแรกจึงไม่ได้อยู่กับคุณแม่แล้วทำไมลูกจะเกิดจากสามีคนที่สองคือพ่อของลูกจึงได้อยู่กับคุณแม่คะคุณพ่อของลูก ตอนนี้ละโลกแล้วไปอยู่ที่ไหนเจ้าคะลูกจะช่วยท่านได้อย่างไรตอนนี้ลูกไม่นสบายมากแขนไม่มีแรงร่างกายอ่อนเพลียหมอที่ญี่ปุ่นบอกว่าลูกต้องพักนานหลายเดือนมิฉะนั้นจะไม่หายแต่ลูกต้องรับบุญเป็นแม,แม่ครัวหลักใน,นกระสุนโตเกียวลูกควรจะตัดสินใจอย่างไรดีลูกจะบาปหรือเปล่าคะที่จุดทูบสาบานไว้ที่วัดนั้นแต่ไม่ได้ไปทำเพราะว่าปัจจุบันล,ลูกมาสร้างบุญที่วัดพระธรรมกายแทนเจ้าคะ่ะ เนี่ก็เป็น,ำน,นคำถามก็ฝันในฝันครับฝันในฝันคุณแม่ตายด้วยวันณโรคเบาหวานและก็โรคกกอ,อื่นๆวันณะโรคนะไม่ใช่วันละโลครคเจ็ดวันเจ็ดโรคไม่ใช่เงน้บ,บตั้งแต่ป่วยไขย้แม่ก็เห็นภาพที่ตัวเองทําปานาติบาต ที่ทำอาหารแบบข้าพิสดารคือต้มเปรตปาลาไหลอปูโยนใส่กองไฟเป็นต้นซึ่งตัวเองก็ได้รับผลกรรมปัจจุบันที่ประสบอุบัติเหตุจำได้ไหมตกมันในหมออ้อแกงและทุกทรมานมากก็เพราะกรรมปานอติบาตท,ที่ตัวเองทำเอาไว้ในปัจจุบันจึงได้เห็นกรรมของตัวเองและเห็นคตินิมิตมืด,มด แม้ลูกชายจะบ่อยนึกถึงบุญก็นึกไม่ออกเพราะหูอื้อมืดไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วตอนนั้น oh. ก็เลยวูบลงไปเลยในมหานรกขุมที่หนึ่งชื่อสันชีวะตรงนั้นไปก่อน <Okay. S 1> เพราะทำปานาติบาตมากซึ่งจะต้องลงไปอีกหลายขุม oh. เพราะผิดศีลทุกข้อ oh. ทำกรรมหลายอย่างผิดศีลหลายข้ออะ ทกำกรรมหลายอย่างแต่ว่าจะเริ่มต้นี่สันชีวะก่อนสัญชีวะคือขุมที่หนึ่งก็ไปเป็นสัตวนรกตัวใหญ่มหึมมาทีเดียวภูเขาย่อมเล็กๆถูกนายนริยะนิระยะบานจำได้ไหมตัวดำใหญ่นุ่งยักษ์ลังสีดำในมหานรกนี่มืดร้อนไฟกับสีดำ ถูกนายนริยบาลฆ่ามาราทอนฆ่าแบบมาราทอนคือหลายรูปแบบเช่นเอามีดสับเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วก็ตายพอกายมาต่อรวมกันก็ฟื้นขึ้นมาใหม่คือสับเป็นชินช้นชิน้นชิ้นแล้วพอเอาเวทวะต่างๆมารวมกันด้วยอำนาจวิบากกรรม <c oughs> ก็เกิดเป็นกายขึ้นมาใหม่ พอฟื้นนมันก็ถูกจับโยนลงไปในหม้อที่ฝังอยู่ในพื้นเหล็ก<อ>พื้นมันเป็นเหล็กใช่ไหมพื้นเหล็กร้อนอแล้วมีหม้อฝังลงไป<อ>เป็นหม้อเดี่ยวยักษ์<อ>คือเป็นหม้อส่วนตัวแต่ว่าตัวใหญ่<อ>หม้อใหญ่กว่าตัวถูกต้มจนเปื่อยจนตาย แล้วก็ถูกลากขึ้นมาใหม่พอขึ้นมาก็ฟื้นฟื้นก็เอาเผากับโยนเข้าไปในกองไฟกองเพลิงสีดำดำคล้ายโยนปูเข้าไปในเตาพอตายแล้วก็ฟื้นก็ถูกลากเอามาแหวกตั้งแต่คอถึงท้องลากเอาเอ,าอาวัยวะภายในออกมาแล้วก็เอาเหล็กร้อนสีดำใสลงไปแทน แล้วเย็บปิดเหล็กร้อนนะ,ะแทนอวัยวะเย็บปิดพอตายแล้วฟื้นก็ถูกถลกหนังอลอกออกไปทั้งตัว <laughs> แล้วก็ถูกเสียบด้วยเหล็กอเ,เอาไปย่างไฟในกลองเพลิงสีดำสลับไปมาอย่างเงี้หลายรอบอถึงได้เรียกว่าฆ่ามาราธนอนหลายรูปแบบเอามังงไหมละ่ะ ไม่เอาคราับจะต้องทนทุกทรมานอย่างนี้อีกนาน oh. พอพ้นจากนี้ก็ไปลงขุมบริวารในในสัญชีวะและล่งขุมอื่นต่อ <Yeah. S 2> ท่องในมหานรก oh. ชาตินี้ที่แม่มีชีวิตลำบากแล้วต้องมาทำปานทางอัติบาทก,ก็เพราะชาติในอดีตแม่ทำทานมาน้อยไม่ค่อยจะได้ทำแหละ oh. ชาตินี้ก็ขาดกรยาณมิตรแนะนำอีก <Yeah. S 2> เพราะชาติในอดีต แม่ไม่ได้ทําหน้าที่กัลยาณมิตร oh. คือไม่ทําด้วยตัวเองแล้วก็ไม่แนะนําให้คนอื่นทําับแลวไม่มีบุญที่ชาตินี้จะเจอกัลยาณมิตรไปแนะนํา oh. ให้ทําบุญ oh. เพื่อจะได้พ้นจากวิบากกรรม oh. เห็นไหม oh. ถ้าไม่ได้ทําบุญเป็นกัลยาณมิตรแล้วก็บุญนี้ก็ไม่มีโอกาสบรรดาลถ้าเกิดเราคิดเองไม่ได้ oh. ก็จะไม่มีใครมาช่วยแนะนำให้เราคิด oh. อัตรออันตราย oh. แม่ เคยเป็นรากสดคือยักษ์ชนิดหนึ่งรารู้จับแม่รากสดรอสาราขอกไก่สบสเสื่อไม่ใช่รากมาสดสดไม่ใช่ราคไปเลือดสดๆไม่ใช่นะเป็นชื่อยักษ์ชนิดหนึ่งดุร้ายมากจึงมีใจขอโหดไม่ได้ก่อนมาเกิดวิชาินี้นะ ก่อ่าเกิดมาเป็นมนุษย์ไปลากสด<อ> <laughs> จริงชอบทําปานาติบาตเหมือนตอนไปรากสด<อ>ใคล้ายๆมะม่วงยังไม่ลืมต้นมันยังไม่ลืมวิญญาณเก่าว <laughs> <laughs> ิญญาณหาักสดอยากฟังต่อไหมต่อครับ <laughs> แม่เป็นคนมักโกรธแล้วก็ พร้อมที่จะโกรธได้กับทุกๆคน oh. ในกรณีกับพี่สะพ้ายเพราะในอดีตเคยเป็นเพื่อนกัน oh. แต่ผิดใจกันกันกบพระผู้ชาย oh. โดยคิดว่าเพื่อนออกมาแย่งแฟนของตัวทั้งๆที่ผู้ชายไม่ได้ชอบตัวเลย oh. แต่ไปชอบเพื่อน oh. ชาตินี้ก็เลยไม่ค่อยจะถูกจะตา oh. กับลูกสะพ้ายแต่ว่าโกรธฝ่ายเดียว oh. ลูกสะพ้ายก็ไม่ได้โกรธหรอก oh. พอชาติแล้วก็ไม่ได้โกรธ ชาติได้ก็ไม่ได้โกรธแล้วก็เป็นสะพ้ายด้วยก็ต้องเอาใจแม่สามีแม่แม่ขอโหสิกรรมไปแลกกว้วก็ตามกรรมก็เบาบางบางก็จะต้องรับกรรมนี้ต่อไปคือกรรมจะลดความรุนแรงลงที่ไปขอขามานะแต่ไม่ได้หมดเหตุที่ลูกที่เกิดจากสามีคนแรกไม่ได้อยู่ด้วยกันก็เพราะว่าเป็นกรรมปัจจุบัน ที่ภาคลูกภาคครอบครัวแม่ลูกสัตว์ต่างๆเนะี่ยแล้วก็เอามาทำปฏิบัติก็มีแล้วก็อีกประการหนึ่งสาม,มีคนแรกก็ไปมีภรรยาใหม่แล้วที่เมืองจีนกับกรรมที่ภาคชีวิตสัตว์ภาคครอบครัวก็เนะีค,คุณพ่อส่วนลูกปัจจุบันกับพ่อสาม,มีคนที่สองนะ ที่ได้อยู่กับแม่เพราะว่ามีบุญกรรมร่วมกันมาได้ทำบุญทำกรรมร่วมกันครับคุณพ่อของลูกก็ไปเช่นเดียวกันไปตกมาหารตระเกเหมือนกันแต่ว่าไปเริ่มต้นจากขุมห้าก,ก่อนอขุมอื่นเพราะไอ้ <laughs> ตรงนี้แรงแล้วผิดศีลทุกข้อเลย แม่หลายข้อแต่แม่เริ่มขุมที่หนึ่งก่อนแต่พ่อเริ่มขุมที่ห้าก่อนเป็นสัตว์รกตัวใหญ่ถูกนายนริยาบาลกรอกน้ำกรดเพราชอบดื่มสุราเนี่ยก็ไปได้ของที่ชอบอแต่ว่าแรงกว่าดิครีแรงกว่าดื่มก็ไปแล้วละลายตายแล้วก็ฟื้นพอฟ,ฟื้นก็ถูกจับกรอกกันใหม่อย่างนี้เรื่อยไปเรื่อย หมดความชอบเมื่อไหร่ก็หมดการกรอกรเนี่ยหมดกรรมเมื่อไหร่ก็จะเป็นอย่างนั้นกรรมปัจจุบันของลูกสาวที่ส่งมาเนี่ยที่ปวดแขนมือขวาเมืออ่อยมีแรงรก็เป็นกรรมปัจจุบันที่ขาดสัตว์ธรรมหารคล้ายๆแม่นะ่ะแต่ก็ไม่มากเท่าแม่อีกทั้งกรรมขายเหล้าขายสุรา ทำให้คนอื่นมึนเมาขายความมึนเมากับ,บดื่มเหล้าเองด้วย<อ>บวกกรกรรมในอดีตที่เคยเคยเคยใช้มือทุบตีพ่อแม่<อ>แล้วก็อีกกรรมหนึ่งคือทำแทงจะ<อ>แก้ไขได้ก็ต้องทำบุญต่อไปอีกอย่าท้อใจอย่าน้อยใจนุลูกนะเพราะเป็นคนช่างน้อยใจง,ง่าย<อ>ให้ทำใจให้ผ่องใส ปฏิบัติธรรมให้เขาถึงพระธรรมกายบุญก็จะได้ช่องเขาไปช่วยแก้ไขหนักก็เป็นเบาเบาก็หายแต่ถ้าใจคุณมัวท้อใจเอ่ยน้อยใจเอ่ยไม่ทำบุญเอ่ยบาปจะได้ช่องจะหายช้าถ้าทำใจดีๆให้ใจใสๆอยู่ในบุญบุญก็จะช่วยให้เจอหมอดียาดีาแล้วต้องอดทนในการสร้างบบารมี เพราะยังมีระเบิดเวลาอีกหลายลูกนะลูกนะ oh. ที่ทยอยกําลังจะส่งผลอยู่ oh. นี่มันระเบิดไปลูกหนึ่งก่อน oh. นรืออีกหลายลูกแต่ถ้าอยู่ในบุญบุญก็จะช่วยผ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้ <Okay. S 1> แต่ถึงอย่างนั้นก็อย่าขังบนใจไปนะลูกนะให้สู้ชีวิตต่อไปโดยการทําทแต่สิ่งที่ดีๆสมาทานศีลทุกวันนะจ๊ะจะได้พ้นจากวิบากกรรม แล้วก็อยากจะไปช่วยอยากช่วยตัวเองก็ดีอยากช่วยพ่อช่วยแม่บุญธรรมดาเนี่ยมันไปไม่ถึงนะลุงนะพ่อกับแม่อยู่ในมหานรกต้องบุญพิเศษไปด้วยอาการพิเศษช่วยด้วยวิธีพิเศษคือต้องเข้าถึงธรรมกายถึงพระตัตนตรัยในตัวแล้วก็ศึกษาพระวิชาธรรมกายเหมือนคุณยาอาจารย์ของเรานั่นแหละจึงจะไปช่วยได้ที่สาบานไว้ ว่าจะไปทําบุญวัดนั้น่สะสาบานไว้ที่ไหนก็อย่าลืมไปทําที่นั่นด้วยนะลูกนะครับไม่อย่างนั้นจะเสียสัจจะ<อ>ถ้าเราทําแล้วไปทําวัดนั้นแล้วเราก็จะได้สบายใจคบพราเราได้ให้สัจจะไว้แล้วเราก็ต้องทำํำเราก็ทำท่าที่วัรมการควบคู่ไปด้วยก็จะได้บุญมหาศาลนะจ๊ะเพราะฉะนั้นอย่าท้อใจนะลูกนะอย่าน้อยใจ เพืองแค่ในโชคจะตาอะไรเลยสร้างบุญต่อไปจะวิบากกรรมแล้วก็อดทนเอาบุญแล้วก็ทำทำให้มันสมานเสมอแล้วอธิษฐานจิตไปเรื่อยๆปฏิบัติธรรมะไปทำใจให้ใสๆอยู่คุณมัวแล้วเราก็จะได้พ้นวิบากกรรมครับหลวงพ่ออยู่ทางนี้ก็จะช่วยอธิษฐานจิตให้ลูกได้เข้าถึงธรรมะเร็วๆนะลูกนะสาธุ